สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ชาแนลครับผมครับ
ไม่ใช่หวานใส่ สวัสดีค่ะ
โอ้โหมากี่ channel กันมา
คือมาสิอยู่น้ำแม่อยู่อีกค่ะ
หนู
เอลเอลได้มันวะ
สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ชาแนลครับพี่น้องครับผมวันนี้ มีโอกาสได้มา
การเต้นนั่น
ยังเคยยังก่อนดิหวยก็หวยแมวพงดิ <laughs> ฮะ ห้วยแมวโพงนะครับผมแม่นปะ
อ่างเก็บน้ำ
โอ้บ่มีแมวพี่น้องห้วยโพง
สวัสดีค่ะช่องน้องพลไม่เป็นค่ะ
สวัสดีคนดู41คนจ้าโอ้เห็นนะยืนพุ่งข้ามอยู่นะ บรรยากาศจ้าเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ดเยาว์ชาแนลนะฮะ
มาเบิ่งน้ำพี่น้องน้ำ
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับฝากแชร์นะพี่น้องเนาะ
พาได้แบบมาปั่นปล่อยเหลือน้ำ
จ้าบรรยากาศจ้าบรรยากาศพี่น้องครับบรรยากาศ นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมทีมงานนะฮะทีมงานเอ้าผู้ใดคือเอ้าคนมาเท่าอยู่ติ
สวัสดีค่ะ
ไอ้คนมาเท่าอยู่ติมาเอ้าผู้ใดล่ะ
เพราะว่านี่
ช่องบ่าวนอนนาค่ะ
เอาเมียมาเอาหน้าบ่นี่
จ้า
เอาตะกี้คือพูดหน่อยก็นี่อยู่
กล่องมันขยายเจ้าก็หาว่าไป
กินข้าว
หาบอกหอยได้ยังนี่
กินข้าวแซ่บที่ทุกมื้อนี่ <laughs>
ไปเบิ่งอัน
ไปพี่น้อง
ภาพด้วยเดี๋ยวขุนของไงขุนไปเบิ่งของ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมคุณทิติมาสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีคนดู 3,800 คนครับพี่น้องครับโอ้ บรรยากาศสวยมากนะ น่าถ่ายรูปมากแมนครับพี่น้องไหมครับแมนแมนแมน ทีมงานพี่น้องทีมงานครับ สวัสดีค่ะปูเปียวสวัสดีคุณปูเปียว สวัสดีคนดู 2,700 คนครับพี่น้อง <laughs> คุณพ่อมา
สวัสดีครับ มื้อนี้บ่ไปเก็บเห็ดแล้วมื้อนี้สิพาเอาหอยกับปลา
มันห่วงเล่นน้ำด้วยมัน
<laughs> มาเล่นน้ำพี่น้องมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ
หาได้ทุกแบบครับหาได้ทุกแบบ
นี่พ่อน
พอหาได้ทุกแบบ
ถุงมือนี่แล้วกันนี่ป่ะแล้วป่ะ แล้วกันบอกหอยบาทครับพี่น้อง
กัน กันไอ้เป็ดปลาไอ้เงี้ยงปลาปลาพร้อม
กันทุนแนว กันทุนแนวพี่น้องกันทุนแนว
ยิ่งกับปรากฏ
มาโนนาก็มาครับผมแล้วก็ทิกบ้าพาลุยครับผม ทีมงาน
ครับครับ
โอ้ยพ่อไหนพ่อป๋าป่ะ เห็นผู้สาวไปไหนนี่เห็นผู้สาวเนี่ยหาพ่อเลย
อย่าไปเรียนมอได้เดี๋ยวตกเลย จะไปเรียนใกล้น้ำเด้อ
ว่าเอ็ดนะ
ทีมงานพี่น้องทีมงานครับ เสียต้อมครับเสียต้อมครับวันนี้
เจ็ดตั้ง
เสียต้อมพาลุย
เจ็ดตั้ง
เสียต้อม <laughs> เฝ้าพ่ออีกแล้ว
ว่าค่ะ
พ่อเฝ้า ไปนั่งพายเบิ้ง บรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศเย็นๆนะฮะ สวัสดีคนดู 7,500 คนพี่น้องครับสวัสดีครับ คือเป็นตาคนหลายแต่คนหลายพี่น้องคนหลายอยู่ คนหลายเติบครับคนหลายเติบ เพราะว่ามันยังมาแรกบรรยากาศดีพี่น้องช่วงตะเวนสีตกค่อยลงดินเนาะพี่น้องเนาะ มีบรรยากาศดีแน่หน่อย อุ้ยโตยังวะ โตยังวะนี่ไง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูน Channel นะคะ สวัสดีพี่น้องฟองฝ่ายสุขุมสุคนโอ้สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทายคือกันนะครับพี่น้อง
จูนชาแนลจ้าบักจอนพี่น้องบักจอน พี่คิงครับพี่คิงทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรพี่
มากินตำซั่วพี่น้อง
โอ้ยมากินมาต่ำมากินยุไก่เนี่ย
ตำกินแบบว่าปิกนิกปิกนิกนอกบ้านค่ะ
บรรยากาศดีเนาะ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้อง
วันนี้มาเจอโอ๊ตเยาวด้วยนะคะ
ครับผมมีโอกาสได้มาพ่อพี่คิงกับพี่น้องเหมือนครับ
แซ่บแซ่บ
หาหอยครับผมหาหอย สวัสดีคนดู 4,500 คนครับผม
คือว่ามีคานบอก
สวัสดีคนดู 3,100 คนนะ อากาศดีมาก
โอ้ยก็กินตำมงโฮงไม่บันสวนหัน
โอ้ย ตำมาหุ้งสองโคกคนว่าหัน
เป็นตะเย็นเนาะ
เย็นดีเลยพี่น้อง
มาลงน้ำยามแรง
บ่ว่าได้หน่อยบ่ค่อยพอน้ำพุ่น เดี๋ยวเราไปพอหลายเด้อมื้อเด้อ
เนี่ย
ขันมาตะเวนกับบ่ลงว่าจันฮ้อนเดี
มา
6 โมงทุ่มหนึ่งจังพามา
เอาบ่แม่นไง
จ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ถ้าไปบรรยากาศนี้มันแรกอากาศมันดีเด้ใครกว่าสิมาแดดๆนะพี่น้อง
อากาศดีไหมอากาศดีป่ะนะ
เราที่กี่เข้ามา 4 โมงนะพ่อเอ้ย
อากาศดีมากเลย
ไม่บรรยากาศมันโอเคนะ เดี๋ยวจะแผ่นสายๆบ้างพี่น้อง slow slow
ป้าพูดเล็กหน่อยลงไปแล้ว
เด็กดักพี่น้องน้องมาร์คแล้วก็
ขอบนี้มันบ่ได้เลิกเนาะเด็กหน่อยเขาก็ลงได้เพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเอาไม้ปักไว้ใช่ไหม
คนภาคบ่ลงน้ำเขาบ่ผมก็สิลงกันพี่น้องยังน้อยละ
อ๋อใส่ค่ะนี่ไปลงเพิ่นเสียเพิ่นจะเห็น นี
ขอทองขึ้นไง
่
อันดับแรกก่อนจะลงคือนี่แหละลงนี่ก่อนลงพุง
อ๋อยังสวัสดีอะทองมาสวัสดี
เดี๋ยววางเสร็จเลยวางเสร็จเลย พูดไม่เพราะเลยนะเธอน่ะ
อย่าโดดอย่าโดดฮะ
เอา
แต่เจ้าคือว่าแต่งตัวคือว่านั่นหน้าวันนั้นสิ
ใส่กระเป๋าเอากระเป๋ามา
ล็อกนี่
ลงกันแน่น่ะ
เอากระเป๋ามา
เดี๋ยวให้ช่วย
บ่
ช่วยนะครับ
ยิ้มสุด
ยิ่งเป็นอยู่บ่เฮ้ย เดี๋ยวบ่คือ
ใส่หันหันไปทางเย้ากันอ่ะ
จะสิเก๊กหนาเฮ็ดหยังขี้เดียดเด้อเฮา โอ้ย
มาจะไปเล่นของเล่นพวกนี้
โอ้ยฉันกินมาสองโคกแล้ว
ขัดพ่อยังมาแรง
กินตำมัน
กินตำหุงมา
ขัดพ่อมันยังมาแรงนี่เขาแรงนี่
อีจูนบ่
บักสอนของข่อยมันแรง
บอกจอน
บักมันจะได้
อ๋อก็คือบักสวนก็แท้
งูข่อยแล้ว
มาเอาบอกหอยมาเอาหอย
พี่น้องบรรยากาศดีดี
อะไรลูก กำลังสวัสดีคนดู327คนนะคะมื้อนี้ พาพี่น้องมา เที่ยวชมบ้านบ่อไก่กับหวยโพ่งตะลูก สวัสดีFC เพิ่นว่าบ้านเพิ่นบ่อไก่กับหวยโพ่งมาค่ะ เฮามา
โอ้ยลงไปไม่ได้ลูก
หาปลาหาหอยเนาะค่ะมื้อนี้บุญ
โอ้ยเป็นบ้าที่บ้าเอิญหวยแมวพง
มันโพง
หวยผง
อยู่ห้วยโพงแม่นบ่จ้าแม่นจ้า
อีพอกำลังสิลงไปนะคะคุณ
นี่ละ เพิ่นพามาหาบักหอยเพิ่นว่าบักหอยมันหลายเพิ่นก็สิมาเอา แม่นแม่นอยู่ห้วยโพง
สวัสดีคนดูครับคนดู329คนพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
ไปพาเจ้าลงไปเบิ่งทางรวมนะพุ่น
มันบรรยากาศตะเวนตกดินพอดี
วันพาเจ้าลงไปเบิ่งผุนบานาน่ารักผุนนี่หอย
ผุนย่างลงไปข้างล่างผุน
พี่น้องได้พ่อยเบิ้งอะไร
สวัสดีค่ะพี่เพนคนสวยเอาเพิ่นบ่เห็นหน้าเฮาได้นี่
เอาเถอะเบิ้งสิเบิ้ง
เอาเพิ่นบ่ได้เห็นหน้า <laughs> จำเสียงเอา
จำเสียงก็ได้ จำเสียงเอา
สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ไปค่ะไปลงไปตาราง
สวยทั้งสองเลยเสือเหลืองกับเสือดำ4 โมงกับ5 โมงรถ
คุณสวยบอก แกงตะเมีย
ว่าเอาน้องยุ้ยมานำแน่น้องยุ้ยบ่ได้มา
เพิ่นก็สิเดินลำบากเนาะก็มาก
บอเมียนก็คือมากกับมาลำบากคือเก่านะครับพี่น้อง
มึงเอาหลุมงอกไงหลุมเหม็นสิแหละ โอ้ย
อืม
เด็กได้
ไปสิลง
ทีมงานไปพาไปดูบรรยากาศเอาจบมาจ่องมาเจ้าหล่ะมาจ่องยังพี่เจ้าหล่ะให้พี่น้ำ ฮะ
นั่นเดี๋ยวเพิ่นก็จะมุดนั่นนั่น
เอาลงน้ำน้ำบ่
เออไปไปเบิ่ง
เนาะ FC
ตามจูนมาดามจูนก็สวยจ้านะจ๊ะว่า FC บ้านสีแก้วเอาเดี๋ยวอยู่บ้านสีแก้วตัวนี้
เรื่องบ้านนั่นน่าจะลงนะ
ไปเขาลงทางไหนสัน
เออไปให้
ทีหลังไม่เป็นลูก
หน้ากากหน้ากากเออเอาหน้ากากไปให้พ่อ
โอ้น้ำพอครับคนหนึ่ง
กินผู้เดียวบ้าน
มันหันมันไล่สดไปได้กินน้ำมันข้าจะจัดนั่นจัดนี่ให้ไปเนี่ย
สวัสดีคนดู320ครับพี่น้อง มาดามจูนเป็นตาย่านแต่โอ้ยตาไหนดอกครับมัน บักจอนครับซื้อมันบักจอน เอาเลยพี่น้องเริ่มนะครับเริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้ว ลงไหนวะนี่ สวัสดีคนดูครับ320คนพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดียามแรกพี่น้องสวัสดีตอนเย็นๆนะพี่น้องเนาะพามาชมบรรยากาศพี่น้องพาชมบรรยากาศแล้วมีโอกาสวันนี้ได้มีโอกาสมาจ๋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 า โอ้ยลืมลูกควายพี่น้องมั้งลืมลูกลืมลูก ขึ้นหลังขึ้นหลังพ่อเร็ว ขึ้นหลังพ่อ โอเคจ้ะ จ๋าจ๋า
ค่อยๆเคลียร์ละบางคนนึง
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อะไรอะไรอะไร สวัสดีคุณดู304คนจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอ๊ตเยาชาแนลด้วยนะครับพี่น้องครับ อุ้ย บรรยากาศร้อนๆจ้าวันนี้นะฮะ บรรยากาศร้อนๆ สวัสดีคนดู 3,800 คนครับผมพี่น้องครับ 3,800 380 <laughs> มากกี้สวัสดียังลูกมากกี้สวัสดียังคะ สวัสดียังคะ
กี้กี้เก็บเอาบอกหอยนี่กี้
ข้างข้างข้างดิ
หอยยังบอกหอยมานี่ เร็ว
<laughs>
อยากลงเลย
ไม่ลงนะคะ ไม่ได้ค่ะ
อันนั้น บาวดอนน่าครับที่บ้านพาลุยขึ้นไปหาบอกหอยเท่านั้นเถอะนะ
บอกหอยอยู่ที่
ฮะ บอกหอยมันยังอยู่ทางโน้นนะ
หอยอยู่ทางพี่เอเด้อ
โอ้
แก้วกันพี่น้อง
<laughs>
ก็แม่นแหละพวกเขาแล้วพวกเขาก็สิมาสิเอา
อ้าว
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตพี่ยาว สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตพี่ยาว
สวัสดีค่ะ
ฮะ หัวเอาเสียต่อมาเลยก็หัวเขาดี
ต้องมาตรง
อีพ่อก็สิไปทั้งคุณเพราะว่า ความวุ่นวายของทีมงานเรานะ
บอกเนื้อหัวมวยมาน้องมีโอกาสได้มากมั้นี่เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
เออน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาถูกม่องบ่
ใส่แนวใส่
หลักม่องบ่น่ะ
นี่เขาเรียกว่าหอยเชอรี่นะนี่
น้าต้อมเราเห็นป่าว่านอยู่หัน
นี่หอยเชอรี่แอนนะนี่เชอรี่แอน
อย่างว่าเชอรี่
อ่ะกลับมาแล้วครับผมพี่น้องมัน คลื่นไม่ค่อยดีพี่น้องนะ คลื่นไม่ค่อยดีคลื่นไม่ค่อยดี สวัสดีคนดู220คนนะครับข้างท่านพี่น้องเศร้าข้างหรือเปล่า มันขึ้นไม่ค่อยมีพี่น้องมันขึ้นไม่ค่อยมีครับผม สัญญาณไม่ดีนะแต่หัวใจก็ไม่มีปัญหานะครับผม
เฮ้ย ปากดีครับ
ข้างท่านพี่น้องว่า เดี๋ยวจะข้างยังเขาเจ้าอยู่อ่ะ
ข้างผมนี่หัวขาวเลยบ่หอย
ฮะ ยังก็เสีย
หัวผมนี่หัวขาวอ่ะ
<laughs>
หัวขาวดีหัว
น้องอ้วนไปใส่จ้าโอ้ยวัยรุ่นเขาไปหาเราก็มูเขาพี่น้อง สวัสดีคนดูนะฮะ225คนพี่น้องครับสวัสดีครับ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศเดี๋ยวเราบรรยากาศดีวะ
มาแบบว่า
บรรยากาศดีวะ
มาตาบายแล้วแบบว่าแดด
ว่าไงวะ
คุณพ่อกับอยู่ทั้งคุณนะคะแพ่น้องคุณพ่อ
อย่าไปลงเลิกเด้อเด็กๆดักๆ
เลิศ
บอกข้างจ้าเพื่อนโอเคผมขอบคุณครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลง เล่นน้ำใสจ้าเป็นตะมวนเถอะเนาะอ่างห้วยโพงครับพี่น้อง
หลากความบังเอิญนะนี่ความบังเอิญ
เอาข้างข้างเพื่อนมัน
Happy Birthday ด้วย Happy Birthday เยาด้วยนะคะ อาจจะเพิ่นบอกว่าบ่เอาแบบของสี ฉันว่า
เชื่อแบบนี้ไปที่ไม่อยาก
อ๋อคือบอกเป็นตะกี้เดียแท้
เอาพูดหนึ่งว่าข้างพูดหนึ่งว่าข้างเอาเลยพี่น้องสรุปค้างไม่ค้างครับพี่น้องไม่ค้างเนาะ request เข้ามาเลยฮะ
คือสิบอกเป็นตะกี้เดีย เออเขาจะกระสิบ่ซื้ออันบ่ซื้อเค้ก บ่ซื้อเค้ก
โอเคครับผมขอบคุณพี่น้องขอบคุณครับ
โอเคนะคะพี่น้อง
เสียต้อมครับเสียต้อมเตรียมตัวเลยพี่น้อง
กำลังยิ่งป่ากันนะคะโอเคไปชมบรรยากาศที่นี่นะคะพี่น้องโอเคค่ะ
โอ้ยเห็นหน่วยใดก็เว้าหน่วยนั่นบ่เมื่อยกันบ่คะ
คันว่าเล่นน้ำล่อมึงวะ
เห็นหอยกาบ
เออถึงหัวเนี่ย
เองสั้น บ่ได้กินให้ยังสั้นเนี่ยแม่เขาถึงไม่ต่อขนาดนี้
สวัสดีคนดู185คนจ้า
โอ้ยค่ะบอกว่าเจ็บเลย
น้อยถ้าบุญหัวขาวดีป่ะ
ป๊อกข้างแล้วจ้าว่าน เจ๊เอา
เอาสูตรมาเปลี่ยนมาเหรอลูก เอามาอยู่บ่
เอ้า
ตาไปเลยซื้อมาบ่ น่ะ
ไปแล้วพี่น้องเสือต้อมไปแล้วโลกแล้วมัน
เดี๋ยวมาไอ้สมบัติตามใส่ไงหู
เดี๋ยวอีพอโยนมาผีอยู่เด็กเก็บเอาระบอก
เนี่ย
หอยน่ะบอกหอยน่ะ
บรรยากาศยามเย็นพี่น้องบรรยากาศยามเย็นนะครับผมโอ้ยหาเสด็จ บอกพี่ยาวลงน้ำแหน่จ้าฮ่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 า
เอาเฮ้ยเอาถ่ายรูป เอาเฮ้ยเอาถ่ายรูปเอาบรรยากาศ
โอ้ยพอเห็นบางชั้น
เอาบอกโอนมึงตัวบอกใหญ่หนึ่ง
อ๋อคือบอกปากว่าดีแท้ ออกจะผอม
เสียงคนตัวนี้
หนึ่งสอง
สวัสดีคนดู165คนจ้าสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
ขี่มาอย่างมาท่าน
สายมูลยิ่งป่าพี่น้อง
ขี่ก่อนลูกมาเล่น
บรรยากาศสวยมากเลยท้องฟ้าสวยมาก
วันนี้พามาเชิญบรรยากาศนะฮะบรรยากาศอย่างดีเลยนะครับผมพี่น้องครับ บ่ข้างจ้า ใจสด เอาคือวางสันเขาจะว่าบ่ข้างจ้าใจสด
ข้างมันข้างนะครับข้างใจสด
สิข้างขึ้นบอก
บรรยากาศยามเย็นนะครับผมตะวันกำลังจะรับขอบฟ้าจะว่าจะรับลำลับเลยล่ะ โอ้ยของกูแตกซะเนาะครับมึงไง
บ้ากับบ้ารักเธอล่ะ
ห้ามบอก
ฮะ
นั่น
พี่ยาวน่ารักค่ะ พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตก็หล่อ บ่มีเลยบอกเอง
วิวงามอีหลีเนาะ
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
เต้นเพลงดี ไม่ลงไปน้องพาเล่นกับน้องตรงนี้
ไม่รู้เลย ค้างจ้าท่านห่วย โอเคพี่น้องโอเคพี่น้อง จะลาแล้วนะครับผมจะลาบรรยากาศดีๆไปแล้วนะครับผมจะเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้านะฮะไลฟ์สดนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายเจอกันไหมครับ